สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Nike Pack ใหม่ที่มีชื่อว่า Impulse Pack นะครับ โดยในคอลเลกชันนี้ก็เปิดตัวทั้ง 3 รุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercurial Tempo แล้วก็ Phantom GT
สเปนหรือเปล่าแฮตทริกอ่ะ เงี้ย เย็ดเข้
ครับ และนี่ก็คือคอลเลกชันล่าสุดของรองเท้าสตั๊ด Nike นะครับที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ โดยเผยโฉมออกมาแบบจัดเต็มทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercurial Phantom GT แล้วก็ Tempo Legend ครับ ซึ่งโทนสีที่ออกมาเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่ามันจะเป็นแนวโทนสีเขียวๆ ไปจนถึงออกสีฟ้าๆเลยด้วยซ้ำครับ โดยแรงบันดาลใจที่เขาได้มาทำคอลเลกชันนี้นะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจมาจากพื้นหญ้าสีเขียวนั่นเอง ส่วนนักเตะคนไหนจะใส่รองเท้าสตั๊ดคอลเลกชันนี้ลงประเดิมสนามนะครับ ผมคิดว่านักเตะดังๆ ที่เป็นพรีเซนเตอร์ของ Nike นะครับจะลงใช้แข่งในนัดชิงยูฟ่า champions league และก็นัดชิงยูฟ่ายูโรปาลีกครับ แล้วก็คำถามต่อมานะครับก็คือคอลเลกชันนี้นะครับจะเข้ามาขายในประเทศไทยตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆฟังในแต่ละรุ่นแล้วกัน มาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกก็คือรุ่น Mercurial ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Superfly แล้วก็ Vapor ครับ จากที่ผมได้ดูข้อมูลมานะครับ ทั้งตัว Superfly และตัว Vapor เนี่ย ในเว็บไซต์ของ Nike ประเทศไทยเนี่ย ก็จะขาย Superfly ในรุ่นตัว Top Elite แล้วก็ตัว Academy ครับ ส่วนตัวรองที่เป็นรุ่น Pro แล้วก็รุ่นตัวบ๊วยสุดที่เป็นรุ่น Club นะครับ ผมก็ยังไม่มีเห็นขายในเว็บไซต์ครับ และรุ่น Vapor 14 เนี่ย จากที่เห็นในเว็บไซต์ก็มีแค่รุ่น Academy แค่นั้นเองครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าในเว็บไซต์ Nike เนี่ยจะมีขายอยู่ไม่กี่เวอร์ชันนะครับ แต่ก็ในเว็บไซต์อื่นๆอย่างเช่น Super Sport หรือว่าเว็บไซต์ Ali เนี่ยก็มีขายอยู่หลากหลายกว่าครับ ทั้งในรุ่น Superfly 8 แล้วก็ Vapor 14 เนี่ยก็น่าจะมีทั้งตัวท็อปที่เป็นหุ้มข้อ แล้วก็ตัว Vapor 14 ที่เป็นรุ่นข้อสั้น ซึ่งคาดว่าน่าจะนำมาขายทั้งตัวท็อปที่เป็นตัว Elite แล้วก็ตัวรองที่เป็นตัว Pro แล้วก็ตัว 3 ที่เป็นตัว Academy ครับ โดยราคาที่เพื่อนๆจะซื้อเนี่ยก็อยู่ที่ 8,800 บาทในตัวท็อป ไปจนถึงตัว Academy ที่ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทแค่นั้นเองครับ และสำหรับรุ่นต่อมาของในแพ็คนี้ก็คือรุ่น Phantom GT นั่นเอง โดยในรุ่นตัวท็อปที่ออกมาเนี่ยก็จะมี 2 แบบด้วยกันทั้งเป็นหุ้มข้อแล้วก็ไม่หุ้มข้อครับ ซึ่งถ้าถามว่าระหว่างหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้ออันไหนใส่ดีกว่ากันเนี่ยก็ต้องอธิบายว่าในตัวหุ้มข้อเนี่ยคนที่อยากใส่แบบกระชับเนี่ยน่าจะใส่ได้ดีกว่าครับ ส่วนตัวไม่หุ้มข้อเนี่ยคนที่เท้าค่อนข้างกว้างมากๆเนี่ยก็อาจจะไปลองใส่ดูก่อนครับ ตรงนี้น่าจะใส่ได้ง่ายกว่า แต่ที่กล่าวมาเนี่ยความกระชับความสบายในการใส่เนี่ยก็จะเป็นในรุ่นตัว Top Elite เท่านั้นนะครับที่คนเท้ากว้างใส่ได้ เพราะว่าในตัว Top Elite เนี่ยตัวโครงหนัง upper เนี่ยจะทำด้วย Flyknit ครับ แต่ในรุ่นตัวรองลงไปเนี่ยก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ ซึ่งถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยหนัง upper เนี่ยก็จะไม่ขยายตามรูปเท้าเรา ยกเว้นตัวท็อปที่เป็นหนัง Flyknit และอีกข้อหนึ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มใส่รองเท้า Phantom GT รุ่นนี้นะครับก็คือคนที่เท้าเรียวเนี่ยแนะนำว่าให้ลดครึ่งไซส์ดีกว่านะครับเพราะว่าจะใส่ได้กระชับมากกว่า ส่วนคนที่เท้ากว้างอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะไปลองใส่หรือว่าไม่ต้องลดครึ่งไซส์ก็ได้ครับ อันนี้คือข้อแนะนำกลับมาที่คอลเลกชันสีนี้นะครับว่ามีขายที่ไหนบ้างนะครับก็เว็บไซต์ Nike ก็มีขายครับและคาดว่าร้าน Super Sport แล้วก็ร้าน Ali ก็น่าจะมีขายเช่นกัน ส่วนราคาที่ขายเนี่ยในตัวท็อปหุ้มข้อเนี่ยก็จะอยู่ที่ 8,800 บาท แล้วก็ตัวข้อสั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 8,500 บาทครับ ส่วนในรุ่นตัวโปรหรือตัวรองเนี่ยราคาก็จะลดหลั่นกันไป ซึ่งคาดว่าตัว Academy ก็จะอยู่ที่ราคา 3,000 กว่าบาท คล้ายๆกับรุ่น Mercurial ครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบสีสันสีเขียวสดใสเช่นนี้นะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับเร็วๆนี้ และรุ่นสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เกี่ยวกับ Collection Impulse Pack ของ Nike นะครับ ก็คือรุ่น Nike Tempo Legend 8 ซึ่งสีสันจากที่เพื่อนๆเห็นในรูปเนี่ยก็จะออกไปทางสีเขียวเขียวฟ้าเลยนะครับ ถ้าผมมองเนี่ยก็อาจจะดูเป็นสีเขียวที่ดูขรึมๆเข้มๆนะครับ โดยข้อมูลเบื้องต้นของรุ่นนี้ก็จะเป็นรองเท้าหนังจิงโจ้แท้เกรดพรีเมียมนะครับ มีความนุ่มมากเลย และก็ตัวรองเท้าเนี่ยจะเสริมความกระชับด้วยโครงตะข่ายด้านในที่เรียกว่า Quad Fit ครับทำให้เวลาเราใส่เนี่ยมีความกระชับแน่นพอดีมากขึ้น ส่วนหนัง upper ด้านนอกเนี่ยที่เป็นหนังจิงโจ้เนี่ยก็จะเป็นพื้นผิวขรุขระที่เป็นลักษณะทรงข้าวหลามตัดครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในการสัมผัสบอลในการทัชบอลได้ดีมากขึ้น โดยราคาในรุ่นตัว Top Elite เนี่ยก็อยู่ที่ 7,900 บาทครับ ส่วนรุ่น Academy เนี่ยผมเห็นราคาอยู่ที่ 2,700 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆสำหรับน้องๆที่หาเล่นฟุตบอลและต้องการรองเท้าหนังเพื่อไปใส่ในการฝึกซ้อมครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Academy เนี่ยตัวหนังที่ใช้ไม่ใช่หนังจิงโจ้นะครับ เป็นหนังลูกวัวครับ แต่ก็น่าจะมีความนุ่มที่ลดหลั่นกันมาครับตามเกรดของหนังที่ใช้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นชอบสไตล์รองเท้าหนังแท้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ครับเร็วๆนี้
เพียงแค่เทคนิคก็พอแล้ว ไปลงคลิปเตะชนคานคนดูใน TikTok คนดูอย่างเยอะ